ความเป็นที่สุดของคุณช่วงนี้ค่ะ สิ่งที่ดีรับไป สิ่งที่ไม่ดีปล่อยผ่านใช้วิจารณญาณนะ <coughs> ใบที่หนึ่ง หุย Wheel of Fortune ความเปลี่ยนแปลงและการมีโชคลาภ แม่หมอจะพูดนะว่าหลายๆคนที่เข้ามาชมคลิปวันนี้ คุณอาจจะอยู่ในเส้นทางพรหมลิขิตและ Destiny ของตัวเองแล้ว หรือเข้าใจแล้วว่าเส้นทางชีวิตจริงๆมันคือการเปลี่ยนแปลงที่คุณกำหนดเอาไว้เองตั้งแต่แรก เพราะฉะนั้นความเป็นที่สุดของคนที่เข้ามาชมคลิปวันนี้คือหนึ่ง หลายๆคนดวงเปิดนะคะ ถ้าคำว่าดวงอ่ะมันคือคำพูดความคิดการกระทำการ manifest ของเราจนมันกลายเป็นสถานการณ์และเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นหรือแนวโน้ม หลายๆคนคือเวลาที่ใช่ความเป็นที่สุดอ่ะมันถูกที่ถูกทางแล้วมันได้จังหวะแล้วนี่ เหมือนหลายๆคนกำลังจะเจอ divine timing คือเวลาที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เฉพาะเจาะจงว่าเนี่ยคือใช่นะ เนี่ยคือถึงเวลาเปลี่ยนแปลง นี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของชีวิตนะแม่หมอเห็นเขาวงวันที่หกไว้ เขาติ๊กวันที่มีเครื่องหมายถูกวันที่สิบเจ็ด แล้วกากบาทเป็นดาวแบบเนี้ยวันที่ยี่สิบ ความรู้สึกอะมันเหมือนกับว่าอันนี้อาจจะแบบ เพราะว่ามันสิบ Wheel of Fortune แล้วสิบชี้ไปที่เลขสอง อืม ความเป็นที่สุดของคุณนะ ให้คุณไป ถ้าใครดู Birth Chart เป็นนะ ให้คุณไปดูว่า ดาวพลูโตจะย้ายใช่ไหม จะย้ายเข้าสู่ราศีอ่า เข้าสู่กุมใช่ไหม ให้คุณไปดูนะคะว่า กุมของคุณน่ะอยู่ในเรือนอะไร มันมีผลอะไรต่อชีวิต เพราะแม่หมอคิดว่าความเป็นที่สุดของคุณมันคือการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญที่สุดอะ คือถ้า ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเคยเป็นเคยมีอะไรมา ไอ้ ยี่สิบ ปีหลังจากเนี้ย มันจะเปลี่ยนไปตลอดกาลเลยอะไอ้นี่ไม่ได้คิดเองนะ ออกจริงๆ เพราะนั้นความเป็นที่สุดอาจจะมีผลกระทบกับคุณในการเปลี่ยนแปลงพลังงานรอบนี้มากๆนะคะ อืม มาขอดูอีกต่อสิ หลังจาก Wheel of Fortune มาลุ้นซิว่าจะเป็นอะไร ชัยชนะความสำเร็จ เส้นทางที่ใช่ เป้าหมายที่บรรลุ ความมีชื่อเสียง และอาจจะกำลังดึงดูดคนมีชื่อเสียง หรือคนมีศักยภาพเข้ามาในชีวิต เฮ้ย คุณดูหกไม้เท้าดิ งานเฉลิมฉลองและการชัยชนะอะความสำเร็จอะ <coughs> อือหือ ชัดมากค่ะ ขอดูเพิ่มนะคะว่าหลังจากหกไม้เท้ามันเป็นความสำเร็จมันเป็นชัยชนะ บางคนชนะใจตัวเองละ เข้าใจละว่าเส้นทางนี้คือเส้นทางที่ใช่ แต่แม่หมอขอเจาะลึกหน่อย ชนะใจตัวเองชนะทุกอย่าง แต่มีความรู้สึกว่าหลาย ๆ คน คุณกำลังจะดึงดูดคนที่ใช่เข้ามา คนที่ดูดี คนที่มีชื่อเสียง คนที่ประสบความสำเร็จเข้ามาอยู่ในชีวิตอะ ป่ะ เดี๋ยวเรามาดูใบสุดท้ายว่าใช่หรือไม่ใช่ <coughs> อุ๊ เห็นอะไรไหมอะ เฮ้ย สิบเหรียญอะ ความเป็นที่สุดของคนที่เข้ามาชมคลิปวันนี้มันอาจจะไม่ตรงกับทุกคน แม่หมอจะพูดว่า ร้อยละหกสิบขึ้นไป ความเป็นที่สุดของคุณคือคุณจะเจอคู่แท้ค่ะ คุณจะเจอคู่บุญคู่บารมีค่ะ คนที่จะอยู่กันไปตลอดชีวิตค่ะ คนที่คนคนนี้เป็นคนที่ถูกเตรียมพร้อมเกี่ยวกับฐานะ ความมีชื่อเสียงและความสำเร็จ อืม อาจจะมีส่วนที่หลาย ๆ คน คุณอาจจะเชื่อมโยงกับการเปลี่ยนแปลงครั้ง ครั้งนี้มาก ๆ อะ และบางคนกำลังจะเข้าสู่เส้นทางของความร่ำรวย ใครที่ยังไม่ได้มีบ้าน คุณอาจจะกำลังมีบ้าน มีสินทรัพย์ อสังหาริมทรัพย์ หรือมีความมั่นคงทางชีวิตแบบขั้นสุดอะ abundant อะ ใครที่เคยอยู่ตัวคนเดียว หรือมีครอบครัวที่เป็นพ่อแม่พี่น้อง กำลังอาจจะยังกำลังจะมีหรือกำลังจะได้สร้างครอบครัวที่เป็นครอบครัวของตัวเองค่ะ ความเป็นที่สุดของคุณรอบนี้ หรือใครที่ตั้งเป้ามานานแล้วว่าอยากจะทำให้ครอบครัวเป็นปึกแผ่น อยากจะให้คนที่บ้านกินดีอยู่ดี ประสบความสบายใจ การเงินไม่ติดขัดเอ่อชีวิตความเป็นอยู่ที่ถูกยกระดับขึ้น เนี่ย มีโอกาสมาก ๆ เลย มีโอกาสมาก ๆ เลย เพราะว่า Wheel of Fortune มา มันแปลว่าพลังงานมันเปิดมาก ๆ อะ คุณทำถึงพร้อมมาก ๆ คุณดูหน้าไพ่ดิ ความพร้อมอกพร้อมใจ ความพร้อมหน้าพร้อมตา แต่พลังงานแบบนี้มันเหมือนบางคนได้ย้ายที่อยู่นะคะ บางคนพบคู่รักแล้วอาจจะได้ย้ายที่อยู่ แล้วก็ไปสร้างครอบครัว หรือครอบครัวใหญ่ขึ้น อืม บ้านใหญ่ขึ้น มีคนมีสมาชิกในครอบครัวมากขึ้น ทรัพย์สินเงินทองอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งขึ้น สุขสงบใจมากขึ้น ประสบความสำเร็จแบบปิติสุข อีกเรื่องหนึ่งที่แวบเข้ามาคำว่าครอบครัวอาจจะเป็นครอบครัวตัวเอง คนรักกัลยาณมิตร แต่อาจจะเป็นครอบครัวทางจิตวิญญาณก็เป็นได้ หลาย ๆ คนอาจจะกำลังมีเป้าหมายในการจะสร้าง community สร้างสถานที่ที่ทำให้คนมีความ abundant อุดมสมบูรณ์มารวมกันอะมันเหมือนจะทำสำเร็จอะค่ะ เนี่ย คุณดูพลังงานไพ่ดิ อันนี้แม่หมอสับตลอดเลยนะ โอ้โห จับตลอดเลยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวแม่หมอจะขออีกหนึ่งใบ ออกมา confirm ให้หน่อย ใช้วิจารณญาณนะ มา ทำไมไม่ได้ดูใต้กองสำรับ เมื่อกี้แม่หมอหยิบแล้วใต้กองสำรับมัน ไพ่มันเลื่อนออกจากกัน แล้วใต้กองสำรับมันพลิกออก มันก็เลยแบบไม่สึกไม่ไม่ท้าทายนะคะ ขอดูหน่อยค่ะ เวลาไพ่ดาบขึ้นอ่ะ ส่วนใหญ่มันจะหมายความว่าโอเค ตามนั้นแหละ มันคือการ มันคือความชัดและความตรงที่สุดแล้ว อืม บอกได้แค่ว่า หลังจากนี้เป็นต้นไป ชีวิตใครหลาย ๆ คนในที่นี้ พรหมลิขิตหรือโชคชะตาของคุณถูกกำหนด Destiny ไว้แล้วค่ะ อุดม สมบูรณ์ มั่งคั่ง คู่แท้ เจริญเติบโตยั่งยืน อุดมสมบูรณ์พูนสุขมาก ๆ โห ก็ยินดีด้วยกับคนที่เข้ามาที่พูดไม่ออกเพราะว่ามัน มันจะต้องรู้ได้ด้วยตัวเองอะอืมเพราะ Wheel of Fortune ขึ้นอะแม่หมอเห็นแบบเขาขีดตัวเลขไว้เยอะมาก แล้วก็มีเป็นรูปเค้กอะตรงวันที่ ยี่สิบสาม ด้วยนะคะ อืม สิบเจ็ด ค่ะ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ค่ะ ยี่สิบห้า ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ตัวเลขนี้อาจจะมีนัยยะนะคะ ไม่รู้ว่านัยยะอะไรอาจจะเป็นวันเกิดของคนที่เข้าเข้ามา หรืออาจจะเป็น timing ของคุณก็ได้ค่ะ เวลาอยู่ที่ สิบนาฬิกา สิบนาที หรือสองอ่าสี่ทุ่มสิบนาที แล้วแต่กลางวันหรือกลางคืนไม่รู้ค่ะเอ่อปฏิทินอันนี้ไม่ได้ระบุเดือน ตรงที่วันพฤหัสที่หนึ่ง ไปดูเอานะว่าปีหน้าวันพฤหัสที่หนึ่งเนี่ยมันตรงกับเดือนอะไร อืม นะคะ แต่ว่าปฏิทินเนี้ยมี สามสิบเอ็ด วัน แป้งหมอใบ้ให้ได้แค่นี้ เพราะว่าก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะทุกคนที่มาชมคลิปวันนี้หลากหลาย เอาเป็นว่าไม่ต้องซีเรียสเรื่องวันเวลา เพราะวันเวลาเป็นสิ่งที่มนุษย์สมมุติขึ้นมา แต่สิ่งที่มีอยู่จริงคือกลางวันกลางคืนแล้วพลังงาน ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้ตลอด สิ่งที่อยากจะบอกกับคุณคือความเป็นที่สุดของคุณช่วงนี้ก็คือ มันใกล้เวลาที่เหมาะสม ทุกครั้งที่เราผ่านอดีตมามันคือเวลาที่เหมาะสมค่ะ แต่รอบนี้มันคือเวลาที่เหมาะสมที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เกิดขึ้นในชีวิต ถ้าตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเคยใช้ชีวิตในรูปแบบไหนรอบนี้มันจะเปลี่ยนไป แต่การเปลี่ยนแปลงรอบนี้มันดีขึ้นแบบ แทบจะไม่ติดแบบไม่เหมือนเดิมเลย มันดีขึ้นมากๆแบบดูดิ ดีขึ้นแบบถึงขั้นที่แบบจะไม่กลับมาใช้ชีวิตในรูปแบบเดิมอีกต่อไป อืม อุดมสมบูรณ์มั่งคั่งนะคะ ขอให้โชคดีนะ